สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายธารแห่งศรัทธานะครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่จังหวัดพระนครศรี Ayutthaya อีกเช่นเคยนะ ก็ ตอนนี้อยู่ที่ วัดมะขามเรียงนะครับ ครั้งที่แล้วไปวัดมะขามโพรงใช่ไหมอย่างที่บอกนะครับเคยบอกไว้นะ ว่าจะพามาที่วัดมะขามเรียงนะครับ มาหาหลวงปู่ตาบกัน ก็หลวงปู่ตาบเนี่ยท่านนะครับ เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อพินวัดมะขามเรียงด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า หลวงปู่ตาบอยู่ตรงไหนนะ เพราะว่าที่นี่มีสรีระสังขารของหลวงพ่อนะครับ ที่ไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ ก็นี่แล้วผมจะพาทุกคนไปดูรอบๆวัดนะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ตรง หน้าโบสถ์นะครับ นี่ โอเค โหเจออีกสถานที่หนึ่งโอเคเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูรอบๆวัดดีกว่า ว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวตามผมมาเลยแล้วกัน นี่จะเป็นตรง วิหารนะครับที่ อยู่ตรงข้ามกับโบสถ์นะครับ ก็ ข้างในนี้ผมยังไม่เคยเข้ามานะ ผมก็เดินแล้วงงๆนะ ตอนเนี้ยผมงงมากว่า ตรงที่ผมไปไหว้หลวงปู่ตาบเนี่ยอยู่ตรงไหน <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูในวิหารนี้กันก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะมีรูปเหมือนนะครับ หลวงปู่ตาบนะครับ แล้วก็ มีรูปปั้นหลวงปู่ตาบนะครับ นี่มีรูปเหมือนตั้งแต่ตอนที่ ท่านยังหนุ่มนะครับ แล้วก็ตอนนี้ท่านชรานะครับ โอเค ในวิหารนี้เขามีให้ไหว้พระนะ เดี๋ยวเราไหว้พระกันก่อนดีกว่า อันนี้นะครับก็จะเขียนว่าคำอธิษฐานจิตก่อนทำบุญนะครับ ก็เหมือนกับ เวลาเราทำบุญทุกครั้งนะครับ ก็ให้เหมือนกับ อนุโมทนานะครับ เพื่อขอขมานะครับ ผู้ที่ล่วงลับแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรนะครับ แล้วก็เหมือนอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ พ่อแม่ นะครับ หรือว่าญาติมิตรอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ คำอธิษฐานจิตก่อนทำบุญนะครับ ให้ทุกคนนะครับ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ ว่าตามผมอย่างนี้นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้า ขอให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำในครั้งนี้ ส่งผลถึงข้าพเจ้า ชื่อของทุกคนนะครับ และครอบครัวบรรพบุรุษบรรพชน <coughs> โทษทีนะครับ ที่มีชีวิตอยู่ก็ดีไม่มีชีวิตอยู่ก็ดี เจ้ากรรมนายเวร อดีตชาติก็ดีปัจจุบันชาติก็ดี เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์สัมภเวสี สรรพสัตว์ทั้งหลายที่รู้จักก็ดีไม่รู้จักก็ดี โปรดมารับบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำด้วยเถิด สาธุ โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูจุดอื่นของวัดกันต่อนะครับจุดนี้ก็ โหเงียบสงบแล้วก็ เหมาะกับการมานั่งสมาธิมากๆเลยนะครับ อากาศวันนี้ไม่ร้อนนะครับดูท่าทางฝนจะตกด้วย โอเคเดี๋ยวไปดูส่วนอื่นของวัดกันต่อดีกว่า ไม่ได้สังเกตตั้งแต่แรกนะครับเดินไปเดินมาเพิ่งสังเกตเห็นว่ารอบวิหารเนี่ยจะมีศาลานะครับศาลาเล็กๆนะครับอยู่ทั้ง4ทิศเลยนะครับ ก็จะมี พระอุปคุต พระสังกัจจายนะครับ พระศิวลี นะครับ ทั้ง4ทิศนะและอีกทิศหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นพระอะไรนะครับเดี๋ยวลงไปดูดีกว่าเพราะว่า เมื่อกี้เห็นพระสังกัจจายนะครับทิศเมื่อกี้ส่วนทิศนี้จะเป็นพระอุปคุตนะครับ นี่นะ พระอุปคุตจะอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ เหมือนจะเห็นว่า มีพระศิวลีนะครับ ส่วนอีกองค์หนึ่ง อ๋อเป็นพระพุทธเจ้า ปางนี้ผมไม่เคยเห็นนะ คล้ายๆกับปางห้ามญาติเหมือนกันนะ แต่ว่า มีร่มอ๋อเป็นพระศิวลีปางมหาลาภนะครับนี่นะ พอมีร่มเนี่ยแหละเลยคิดว่าน่าจะเป็นพระศิวลีนะครับแล้วก็มีด้วย เมื่อกี้นะครับอยู่ๆไม้เซลฟี่ก็เข้าสู่โหมดแนวตั้งนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นอะไรนะครับ ก็แปลกดีนะฮะ พระศิวลีนะครับเมื่อกี้แล้วก็อีกองค์หนึ่ง อ๋อสี่ทิศนี่หลวงปู่ตาบนะครับ นี่ เรามาสวดคำบูชาหลวงพ่อตาบกันดีกว่านะ คำบูชาหลวงพ่อตาบ อิมินาสกาเลนะ อัตตกาโม เถลังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเลนะอัตตกาโมเถลังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเลนะ อัตตกาโมเถลังอภิปูชยามิ แต่ครั้งแรกที่ผมมานะ ผมไม่ได้เข้ามาจุดนี้นะ ก็แปลกนะครั้งที่แล้วจำไม่ได้เลยว่ามีทางนี้ด้วย ผมไม่ได้จอดรถตรงนี้นะ ผมจอดรถอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ ตรงข้ามด้วยนะ ตรงข้ามกับจุดนี้นะ ก็จะใกล้ๆกับห้องน้ำเนาะ เลยจำไม่ได้นะครับว่า สรีระสังขารของหลวงปู่ตาบเนี่ยอยู่ที่ไหน แต่ คิดว่า อ่ะผมเจอแล้ว โอเค เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดู <laughs> ผมก็ไม่รู้นะเขาหัวเราะอะไรกัน โอเค เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูดีกว่า นี่ครับ ทางเข้านะครับ ขอเชิญนมัสการ สรีระสังขารนะครับ หลวงพ่อตาบวาจาสิทธิ์นะทุกคนอาจจะคุ้นนะครับ ผมก็คุ้นคำนี้แหละ <laughs> โอเค ไม่ใช่บทนี้นะครับ นี่ ผมให้ดู นี่ครับ หลังนี้นะ เดี๋ยวดูภาพกว้างดีกว่า ภาพกว้างนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อยู่ตรงหน้าหอระฆังนะครับ หลังไม่ใช่หน้า หลังหอระฆังนะครับ ก็จะเป็นที่ เก็บสรีระสังขารนะครับ ของหลวงพ่อตาบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า ว่า ขึ้นได้ไหม ดูถ้าจะขึ้นได้นะ ผมเห็นประตูเปิดอยู่ โอเค บวรออนทัวร์ ชุมชนคุณธรรมวัดมะขามเรียง อ้าว ทำไมตรงนี้เป็น อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีล่ะ เมื่อกี้ยังอยู่ท่าเรือกันอยู่เลย ห่างไม่เยอะนะครับ ห่างประมาณ6 โลหรือ7 โลนี่เอง คือจะเป็นเขตติดกันนั่นแหละ แต่ผมแค่จำไม่ได้เอง <laughs> โอเค เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันดีกว่า ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่ เป็นเครื่องรางนะครับ นี่เราจะขึ้นไปข้างบนเนาะ โอเค ขึ้นมากันแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วขึ้นมาไม่เปิดหน้าต่างกันเลย นี่ครั้งนี้เปิดหน้าต่างไว้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอไหว้หลวงพ่อกัน เมื่อกี้ถ่าย เลนส์วายเนี่ยมันไกลหน่อย <laughs> นี่ครับ อ๋อแล้วก็มีจระเข้ที่หลวงพ่อเก็บไว้นะ อยู่ตรงนี้นะ เขาบอกว่า มาขอโชคลาภกับจระเข้ได้นะครับ ตรงนี้นะ ผมเดาว่านะครับด้านบนนี้เนี่ย น่าจะเคยเป็นกุฏิของท่านมาก่อนนะหรือไม่ก็ ไม่แน่ใจนะหรือไม่ก็สร้างใหม่นะแต่ว่าถ้าให้เดาน่าจะเคยเป็นกุฏิของท่านมาก่อนซึ่ง ค่อนข้างจะพร้อมนะครับ ค่อนข้างจะเหมือนนะแล้วก็ด้านบนนะครับมีระเบียงด้วยสามารถมองเห็น เกือบทุกมุมของวัดได้เลยนะครับ ก็ โอเคเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อกันดีกว่านะครับ โอเคตอนนี้ก็ลงมาแล้วนะครับก็อยู่ด้านล่างนะครับ ทั้งหมดของวัดก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็มีโบสถ์มี ศาลามีวิหารครบนะครับทุกอย่างแล้วก็มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ไหว้นะครับหลายอย่างแต่ส่วนใหญ่ก็คือคนที่มาที่นี่นะครับก็มาไหว้หลวงปู่ตาบกันทั้งนั้นแหละครับ แล้วก็ มีให้อาหารปลาด้วยนะ ที่วัดค่อนข้างเงียบสงบนะครับก็เหมาะแก่การ มาทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิมากนะครับก็ถ้าใครว่างสนใจอยากลองมาก็มากันได้นะครับที่วัดมะขามเรียงนะครับ เอ๊ะแต่ทำไมผมคิดว่าเป็นจังหวัดพระนครศรี Ayutthaya ทุกทีเลยเพราะว่าวัดมะขามโพงนี่ เขาบอกว่า อยู่จังหวัด Ayutthaya นะ หรือผมจำผิด ถ้าทุกคน มีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับผมก็งงๆอยู่เหมือนกัน โอเคถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าไงเดี๋ยววันนี้นะครับผมลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะครับ สาธุ